ปุ๋ยศักดิ์สยามส่งเสริมเกษตรกรไทยฉลาดใช้ ปุ๋ยศักดิ์สยามปุ๋ยดีมีคุณภาพ
คณะวงโยธวาทิตจากโรงเรียนหอวังนะคะเป็นเจ้าของแชมป์เหรียญทองค่ะรางวัลชนะเลิศนะคะด้วยคะแนนสูงสุด 93.5 คะแนนในระดับความสามารถเหรียญทองประเภทนั่งบรรเลงดิวิชั่น 1 เพลงบังคับจาก 68 วงที่มาจากทั่วโลกนะคะในงานเทศกาลดนตรี Singapore International Band Festival 2014 ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะก็เดินทางกลับถึงไทยแล้วนะคะคณะครูผู้ปกครองและเพื่อนนักเรียนมาต้อนรับอย่างอบอุ่นโดยนายสวัสดิ์เพชรบูรณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนหอวังก็กล่าวแสดงความยินดีค่ะว่านักเรียนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะทั้งหมดเป็นชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายรวม 90 คนใช้เวลาช่วงปิดเทอมนะคะฝึกซ้อมกันอย่างหนักก่อนเดินทางไปแข่งขันค่ะ
นะครับได้ พัฒนามาโดยตลอดเราจึงลองไปแข่งดูครับ
ส่วนนายจิรพัฒน์อินทรารุณนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของสมาชิกวงโยธวาทิตก็กล่าวแสดงความยินดีเหมือนกันนะคะบอกว่า
แล้วก็เป็นปีแรกที่เราไป แล้วเราก็นำชื่อเสียงมาให้กับประเทศไทยนะครับฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
ในการแข่งขันครั้งนี้มีความกดดันสูงค่ะเพราะว่าประเทศไทยมีแต่เด็กมัธยมศึกษาแต่ต้องไปแข่งกับวงที่มีเด็กในระดับมหาวิทยาลัยเกือบทุกทีมแต่ก็สามารถเอาชนะมาได้ด้วยความมุมานะอดทนและ
ช่วยสนับสนุน ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการ
มี
ก็ตั้งใจจริงของสมาชิกทุกคนในทีมค่ะ
รุ่นพี่ศิษย์เก่าครับ
พักสักครู่ค่ะและช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายรายการด้วยกันค่ะ